สวัสดีค่ะ พบกับพี่มณฑาอีกแล้วนะคะ ในช่องมณฑาสไตล์วันนี้นะคะ พี่มณฑาจะมารีวิวนะคะ เป็น กางเกงตัวนี้นะคะ แล้วก็เสื้อลินินตัวนี้ แค่ชุดเดียวนะคะ คือ ตัวนี้นะคะเป็นงานที่ลูกค้าพี่มณฑาสั่งนะ สั่งตัดมานะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าขาพร้อมส่งแล้วนะคะ นี่นะนี่นะนี่นะนี่ เป็นไซส์ 48-50 นะคะ ลายดอก ไหลล้ำๆที่สำคัญมีแขนแบบนี้นะคะ เป็นแขนระบาย ม้วนริมสวยๆ เก็บเรียบร้อยแบบนี้นะคะ คอปุ้น ติดกระดุม 1 เม็ดด้านหลัง นี่นะคะ ติดกระดุมแบบนี้ด้านหลัง 1 เม็ดที่สำคัญตัวนี้งานพี่มณฑาทำเองนะคะ เราก็จะมีแบรนด์ของเรานะคะเราก็จะมีแบรนด์ของเราข้างหลังก็จะผ่าและต่อนะคะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ใช้ผ้าเยอะอยู่นะคะ ความยาวเสื้อ 24 นิ้วนะคะ สวยไหม สวยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบเดียวกันกับตัวสีเขียวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่นายให้ดู เห็นไหมจะเป็นแบบเดียวกับตัวสีเขียวนี้ แต่ตัวสีเขียวนี้พี่มณฑาซื้อมาขายไปนะคะ ราคาแค่590 บาท แต่สำหรับตัวนี้จะแพงกว่านะคะ เพราะว่าไซส์เขาใหญ่และผ้าลายดอก ผ้าลายดอกพิมพ์ลาย ผ้าลินินญี่ปุ่นเนื้อเบาๆนะคะ ราคาผ้าเม็ดจะแพง น่ารักค่ะ อันนี้ลูกค้าในช่อง YouTube นะคะ คิดว่าตอนที่พี่มณฑารีวิวตัวนี้อยู่ ลูกค้าก็อาจจะมองอยู่ดูอยู่นะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งแล้วนะคะ ซื้อสินค้าที่ร้านพี่มณฑาได้ของจริงๆค่ะ แน่นอนตรงปกนะคะลินินก็คือลินินนะคะ อันนี้ผ้าลินินเห็นไหมเป็นลายล้ำๆอย่างนี้นะ สวยมาก คือในกล้องพี่มณฑาว่ามันอ่อนไปหน่อยนะ สีจริงจะเข้มกว่านิดนึง จะเข้มกว่านิดนึง กุ้นคอ แต่วินทาจะทำแบบนี้นะ กุ้นคอแบบนี้นะวินทาไม่ได้ทำแบบตัวสีเขียวนะคะ ตัวสีเขียวกุ้นนี่เขาใช้เครื่อง กุ้นเข้าไปเลย แต่ว่าที่วินทาทำวินทาจะไม่ใช้เครื่องนะ เราจะเย็บแล้วก็พับ ตลบเก็บข้างในแบบนี้นะคะ สวยๆอย่างนี้เลย โอ้เสียงเนาะ อันนี้เราเป็นรีวิวสดๆที่ร้านนะคะ ก็จะมีเสียงนิดหนึ่งนะคะทุกคน ก็จะมีเสียงนิดหนึ่ง จะมีเสียงบนถนนนะมันก็จะมีเสียงหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ใครสนใจแบบเสื้อลักษณะอย่างเงี้ยไซส์ใหญ่ๆ แล้วก็เราหาซื้อไม่ได้อยากตัดให้เทาตัดให้หน่อยเป็นเซตเซตเป็นชุดๆหรือจะใช้เป็นสีเดียวสีพื้นคู่กันกับ กางเกงก็ได้นะคะส่วนตัวนี้ลูกค้าท่านนี้ก็มาจากช่อง YouTube นั่นแหละค่ะก็เข้ามาในไลน์ทักทายกว่าจะติดต่อกันได้ก็ใช้เวลานานอยู่นะคะแล้ว เสร็จแล้วไปแล้วนะคะหนึ่งชุดก็จะมีปัญหาเรื่องความยาวมากไปเพราะว่าพี่มณฑาว่าตัวแรกที่เราทำบางทีเรายังไม่ทราบความยาวที่แน่นอนนะความยาวเยอะไปอะไรไปก็เราก็สามารถกลับมา ไลน์กลับมาคุยกันใหม่ว่าความยาวมันยาวไปอะไรไปพูดคุยกันใหม่ได้เสื้อใหญ่ไปอะไรไปอย่างเงี้ยได้นะคะเดี๋ยวมาดูกางเกงนะคะกางเกงก็สีสวยค่ะ นี่นะกางเกงสีดี เข้ากันเข้ากันนะคะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะคะสายไมค์ จริงๆแล้วเข้ากันมากนะคะถ้าเป็นสีจริงๆแต่ว่าพี่มณฑามีความรู้สึกว่า สีเนี้ยในกล้องอ่ะสดไปมาก สีจริงไม่ได้สดถึงขนาดในกล้องนะคะ ลูกค้าเอวใหญ่นะคะเอวใหญ่สะโพกถึง45นู่นสะโพกก็ใหญ่ เอวก็41พี่มณฑาตัดเป็นเอวยางยืดหลังให้อย่างนี้นะคะ เป็นเอวยางยืดหลังแต่ว่าไม่ได้เป็นฟรีนะคะเพราะว่านี่เห็นไหมคะเอวเราใหญ่อยู่แล้วเราดึงนิดหนึ่งก็จะได้ไซส์พอดีลูกค้า เอวยางยืดข้างหลังจะแค่นี้เวลาใส่แล้วเหมือนกับไม่ใช่กางเกงเอวยางยืดนะคะที่สำคัญพี่มณฑาก็ ใส่ซิป แบบนี้ ให้ด้วยจะไม่ฟรีแบบสวมนะคะถ้าฟรีแบบสวมพี่มณฑาว่า มันต้องผ่านสะโพกแล้วมันก็จะไม่ค่อยสวย อันนี้มีกระเป๋าแบบนี้ รอบที่แล้วพี่มณฑาตัดให้ลูกค้าเอวยาว36แต่ลูกค้ายาวไปมองแล้วใส่มาให้พี่มณฑาดูแล้วยาวไปก็น่าจะสัก35 34พี่มณฑาว่าเขากำลังใส่สวยสำหรับขายาวนะคะแต่ตัวนี้ ลูกค้าบอกว่าต้องการแค่30ค่ะเป็นขา5ส่วนเป็นขา5ส่วนนะคะยาวแค่30นิ้ว ขาไม่ได้กว้างเกินนะคะอันนี้พี่มณฑาปรับขานะคะปรับขาไม่ให้กว้างเกินไป สำหรับไซส์พิเศษไซส์ใหญ่นะคะ L 41นะคะทุกคนอันนี้ L 41สะโพกก็45 45 46อ่ะประมาณนั้นอ่ะสะโพกเขาอ่ะสะโพกใหญ่ เป้ายาว สำหรับ ไซส์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะเป้าต้องยาวนะเดี๋ยวพี่มณฑาจะลองวัดนะคะเป้าตัวนี้ พี่มณฑาทำหลายครั้งแล้วแต่ว่า ก็อาจจะจำไม่ได้นะ เป้ายาวเท่าไหร่ ค่ะ
ตัวนี้มีไซส์เดียวเหรอคะ
ไซส์เดียวค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ34
40ค่ะ
43
40ค่ะ
อ๋อ40
เป้ายาว31 นิ้ว31 นิ้วค่ะ หน้าอก40ค่ะตัวนี้ นี่นะคะ เห็นไหมสวยเพื่อนทาบอกเลยว่าสวยตัวนี้เป็นลินินโปแลนด์นะคะเป็นลินินโปแลนด์เนื้อดีมากนี่งานที่เราตัดเย็บคือลินินก็คือลินินนะคะว่าลินินก็ต้องเป็นลินินนะคะไม่ใช่ว่าลินินแล้วมันเป็นอย่างอื่นนะ นี่นะแล้วก็จะเย็บพับใหญ่แบบนี้นะคะเย็บเรียบร้อยแบบนี้นะคะตะเข็บก็แบให้อย่างนี้นะคะอันนี้พี่มณฑาโค้งขาวนะเพราะพี่มณฑาไม่มีผ้าไม่มีด้ายเหลืองเนาะก็เลยโค้งขาวแล้วก็มีขอบ ก็เก็บรายละเอียดให้อย่างนี้นะคะเรียบร้อย สวยงามมากค่ะสวยงาม ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเรารีวิวที่ร้านก็จะมีเสียงข้างนอกพอสมควรนะพี่มณฑารีวิวที่ร้านก็จะมีเสียงด้านนอกเข้ามาพอสมควรมีลูกค้าเข้ามาทักทายด้วยอะไรประมาณนี้เราก็ขายไปด้วยเนาะ ขายไปด้วยรีวิวไปด้วย take เดียวผ่านนะคะ take เดียวผ่านนะคะสำหรับตัวนี้นะคะพี่มณฑาก็จะเอาไปส่งลูกค้าแล้วนะคะพร้อมส่งนะเดี๋ยวพี่มณฑาจะแพ็คแล้วก็เอาไปส่งนะคะนี่เห็นไหมคะสวยงามแบบนี้นะคะพร้อมส่งลูกค้าพี่มณฑาจะส่งวันนี้นะคะเพราะว่าลูกค้าต้องการอีกหนึ่งชุดนะคะอีกหนึ่งชุด ซึ่งจะเป็นสี มันยกให้ดูไม่ได้มันใหญ่สีเทาแล้วก็เสื้อออกดอกครีมเหลือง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 นะคะอีกหนึ่งชุดเดี๋ยวพี่มณฑาจะตัดให้เดี๋ยว นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวพี่มณฑาใส่ถุงนะคะแล้วเราก็จะไปส่งให้ลูกค้ากันนะคะนี่เรียบร้อยนะคะพร้อมส่งแล้วนะคะจะส่งวันนี้นะคะกะจะให้ถึงลูกค้าพรุ่งนี้นะคะลูกค้าอยู่ชลบุรีอันนี้นะคะถ้าลูกค้าอยู่ก็ส่งแล้วนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปส่งที่ร้านแล้วที่ร้านก็จะเขียนให้เรียบร้อยเพราะพี่มณฑาไม่ต้องเขียนอะไรเลยไปถึงโยนปั๊บเราก็ส่งไลน์ไปให้เขาเขาก็จะต้องเขียนจัดส่งให้พี่มณฑาเรียบร้อยนะคะเพราะเราส่งกันเป็นประจำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่มณฑาต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะอย่าลืมนะคะสั่นกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิป ต่อไปกับพี่มณฑานะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะสั่งของพี่มณฑาได้ของแน่นอนพี่มณฑาจะแนบนะคะไว้หลังคลิปนะคะ ID Line นะคะการติดต่อเข้ามาใน Line พี่มณฑานะคะเป็น ID ใหม่นะคะ Line เดิมแต่ ID ใหม่นะคะทุกคน ID แอดมณฑาเข้าไม่ได้นะคะตอนนี้มณฑาโดนยึดไปแล้วนะคะมณฑามี ID ใหม่นะคะก็เอา ID นี้เข้าไปนะคะแล้วก็ทักทายพูดคุยมานะคะเห็นชุดไหนชอบแบบนี้ถ้าชอบอยากได้ไซส์เล็กกว่านี้ก็ ทักทายพี่มณฑามานะคะพร้อมส่งนะคะไปส่งกันเลยค่ะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวไปส่งของให้ลูกค้าก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ